สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเครื่องปรับอากาศของเรานะครับ LG Duo Cool AI Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจคุณนะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะไปรู้จักเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของ Air นะครับหรือว่าเครื่องปรับอากาศภายในบ้านอย่างละเอียดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักเกี่ยวกับ Business ของ LG นะครับที่เราเรียกว่าเป็น LG ES Division นะครับหรือว่า LG Eco Solution Team นั่นเองว่านอกเหนือจากเครื่องปรับอากาศภายในบ้านแล้วเนี่ยเรายังมีผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆนะครับอยู่บ้างในกลุ่มของสินค้าของ ES Division นั่นเองครับ เรามาดูวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่า ES Division เนี่ยเข้ามาทำอะไรให้ผู้บริโภคมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างนะครับ
Shooting stars, I see shooting stars. In your eyes, I see the Milky Way. I don't know where you're taking me.
LG Electronics HVAC Solutions. We take care of the air and temperature in the spaces we breathe. Smart Life Solution. LG.
ครับด้วยเป้าหมายของบริษัทเรานะครับที่ต้องการจะเป็น Smart Life Solution Company ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ HVAC ของเรานะครับจะสามารถไปอยู่ได้ในทุกๆที่ ถ้าทุกท่านเห็นในวิดีโอนะไม่ว่าจะเป็นที่ที่ร้อนจัดๆที่หนาวจัดๆในห้องทดลองในออฟฟิศนะครับหรือว่าในชีวิตประจำวันต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเรามารู้จักกับเทคโนโลยี HVAC ของเราให้มากขึ้นนะครับเรามีการ HVAC Solution Company เนี่ยอยู่ในสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์นะครับแบบเครื่องปรับอากาศแบบ chiller นะครับแอร์ที่เป็นแอร์บ้าน ตัวเครื่องปรับอากาศนะครับระบบ control ต่างๆนะครับตัวสำรองพลังงานด้วย และถ้านะครับลูกค้าเนี่ยได้ใช้เกี่ยวกับสินค้า HVAC เนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับนะครับความคุ้มของเขาเนี่ยหรือว่า customer value ที่เขาจะรับก็คือความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับตัวเกี่ยวกับสุขภาพที่จะดีขึ้นนะครับความสะดวกสบายในการใช้งาน ความพร้อมเพรียงในการจัดเตรียมต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็น energy solution ด้วยก็คือถ้าเราสามารถเอาพลังงานเนี่ยกลับมาใช้ทดแทนได้ เช่นเราเปิดแอร์แล้วกลับมาให้กลายไปเป็นเครื่องทำความร้อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ LG สามารถทำได้ครอบคลุมนะครับ เพื่อให้เกิดการใช้งานได้เป็นประสิทธิภาพที่สุดของตัวเครื่องปรับอากาศต่างๆของเราที่เรามี ถามว่าความพร้อมของ LG นะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบปรับอากาศต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถดูได้ครับว่า LG เนี่ยเรามีศูนย์บริการนะครับทั่วประเทศถึง 138 แห่ง เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกจังหวัดทุกภาคทั่วประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามีความมั่นใจนะครับว่าตลอดเวลาที่เราต้องขายสินค้าและให้บริการกับลูกค้าเนี่ยเรามีความพร้อมนะครับที่จะให้บริการลูกค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการให้บริการได้อย่างเต็มมาตรฐานที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้จำหน่ายสินค้าเครื่องปรับอากาศเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับการที่มีศูนย์บริการที่ครบวงจรนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะครับการให้บริการของเราเนี่ยของ service ที่เรามีนะครับเรามีความหลากหลายที่มีความโดดเด่นนะครับที่ไม่ใช่แค่การให้บริการธรรมดา เช่น เรามีบริการ Bright Care ก็คือการที่เราสามารถเข้าไปดูแลนะครับล้างผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวกเครื่องปรับอากาศภายในบ้านเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ซึ่งการเข้าไปดูแลนะครับ Bright Care ของ LG เนี่ยก็ได้รับการประกันถึง 1 ปีด้วย มั่นใจได้เลยว่าเครื่องปรับอากาศเมื่อล้างแล้วเนี่ยนะครับก็จะสะอาดนะครับแล้วก็ได้อากาศดีออกมา หรือเรามี Evening Care ด้วยหลายๆคนนะครับในกรุงเทพเราทำงานกันทั้งวัน อยากจะ รับบริการในช่วงกลางคืนบ้างเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยากให้ช่างเข้าไปที่บ้าน เราก็มีบริการนะครับ Evening Care ที่สามารถให้ไปบริการที่บ้านได้ในช่วง 6 โมงถึง 3 ทุ่มในช่วงวันธรรมดาด้วย อันนี้ก็จะเป็น service ที่แตกต่างนะครับ นอกเหนือจากนั้นเรามีเรียกว่า Exclusive Care สำหรับสินค้า Premium Model นะครับที่อยู่ในกลุ่ม Exclusive Care เนี่ยก็จะสามารถนะครับขอการให้บริการต่างๆ ที่พิเศษขึ้นมาได้ เช่น การสาธิตการใช้งานสินค้าถึงที่บ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์เฉพาะเพื่อสามารถติดต่อนะครับให้เข้าถึงได้รวดเร็วขึ้น และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เรียกว่า LG On Time Care เป็นบริการที่ผู้ที่ใช้งาน service ของ LG เนี่ยสามารถโทรนัดหมายได้ก่อนนะครับแล้วก็นัดเวลาไว้เพื่อไม่ต้องเสียเวลาในการ มานั่งรอนะครับจะเข้าไปบริการให้ตรงเวลาเลย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ service ของ LG ที่เราเตรียมไว้ทั้งในเรื่องของศูนย์บริการนะครับแล้วก็บริการพิเศษต่างๆ ที่เรามีให้กับลูกค้า และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เราก็เพิ่งเปิดนะครับ LG HVAC Academy นะครับที่เมืองไทยซึ่งถือว่าเป็น HVAC Academy ที่ใหม่ที่สุดในเอเชียในตอนนี้ เพื่อนะครับให้บริการเกี่ยวกับการสาธิตนะครับ เกี่ยวกับการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับการอบรมการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับการอบรมการติดตั้งรวมถึงนะครับให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการให้บริการและการซ่อมด้วย ซึ่ง Academy นี้นะครับจะถูกเปิดเพื่อให้ผู้ที่อยากรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ช่างแอร์นะครับหรือว่าบริษัทต่างๆ ที่เอาแอร์ไปติดตั้งเนี่ยสามารถส่งพนักงานเรียนรู้ได้ และนะครับเมื่อเรียนจบแล้วสอบผ่านก็จะมี Certificate นะครับของกรมแรงงานให้ด้วยว่าเขาเนี่ยผ่านการทดสอบนะครับผ่านการเรียนแล้วก็มีความรู้ก็สามารถนะครับเอา Certificate เนี่ยไปยื่นเวลาเขาต้องไปทำงานต่างๆ ตามโครงการต่างๆ ได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็น Academy ใหม่ล่าสุดนะครับที่เราสามารถให้คนที่เข้าไปเรียนรู้เนี่ยได้สามารถรู้ได้ทดลองใช้ได้นะครับทดลองติดตั้งรวมถึงเราสอนเขาในเรื่องการให้บริการด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเรื่องสินค้าเรื่องบริการหรือ Academy ในการที่เราสอนใช้งานนั่นเอง Product นะครับของกลุ่ม Eco Solution เนี่ยก็จะมี 3 อย่างสำคัญนะครับที่เราขายในเมืองไทยแล้วก็คือ 1 เลยก็คือ Residential Air Conditioner นะครับหรือเราเรียกว่าเครื่องปรับภายในบ้าน หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า แอร์บ้านนั่นเองนะครับ2ก็คือตัว Single Commercial Air Conditioner นะครับหรือเรียกว่าเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์ แต่เดี๋ยวผมจะมีอธิบายนะครับว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์อย่างเดียว มันทำงานอย่างอื่นได้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัวของ Air Purifier หรือระบบฟอกอากาศต่างๆ นั่นเอง เรามาเริ่มกันนะครับในส่วนของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านก่อนละกัน ซึ่งในปีนี้นะครับอย่างที่เราเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราก็จะมีพรีเซนเตอร์นะครับท่านใหม่ของเราในหมวดของสินค้าเครื่องปรับอากาศก็คือคุณเจฟนั่นเองที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรานะครับ ก่อนจะมารู้จักผลิตภัณฑ์ LG เรามาดูตลาดของตัวเครื่องปรับอากาศกันก่อนว่า ในปีนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าเครื่องปรับอากาศเป็นอย่างไร อย่างปีที่แล้วนะครับปี 2024 เนี่ยตลาดของเครื่องปรับอากาศนะครับยังเติบโตอยู่ที่ประมาณ 14% นะครับมีมูลค่าตลาดอยู่ประมาณ 32,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เราคาดการณ์นะครับว่าในปีนี้เนี่ยตลาดเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็ยังอาจมีการเติบโตอยู่นะครับเราคาดการณ์ว่าตลาดจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับหรือว่ามีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 34,500 ล้านบาทนั่นเอง ก็ด้วยเหตุผลอะไรนะครับที่เรามองว่าตลาดเนี่ยยังจะเติบโตอยู่นะครับก็คือเรื่องของ การ support ต่างๆของรัฐบาลนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายละของ Easy e-Receipt นะครับเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับก็ที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถนะครับเข้าไปใช้บริการซื้อของต่างๆนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ผมเชื่อว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเพราะว่าเราเลือกจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นช่วง period ที่ว่าเริ่มจะหมดหนาวเต็มที่ละแล้วก็เริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับก็จะเป็นการที่ผู้บริโภคเนี่ยน่าจะอยากซื้อเครื่องปรับอากาศมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เรื่องของสนามตัดไฟเบอร์5นะครับหรือเรื่องของค่าไฟต่างๆเนี่ยมันมีการปรับสูงขึ้นนะครับก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากเปลี่ยนนะครับเรื่องที่2ก็คือบ้านหรือคอนโดมิเนียมต่างๆเนี่ยที่สร้างออกมานะครับก็จะมี demand เพิ่มมากขึ้นในการที่จะต้องมีเครื่องปรับอากาศเข้าไปติดตั้งหรือนะครับตัวเขาเรียกว่าใช้ทดแทนเพราะว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันมีอายุของเขาเมื่อต้องการใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยนะครับก็เสื่อมไปก็ต้องมีการเปลี่ยนและที่สำคัญนะครับถ้าใครยังใช้เป็นระบบ on off อยู่ทุกวันนี้ถ้าเราใช้อินเวอร์เตอร์ก็น่าจะช่วยทำให้เขาประหยัดพลังงานได้มากขึ้นคุ้มค่าในกระเป๋ามากขึ้นและประเทศไทยนะครับบางคนก็เคยพูดเล่นๆกันว่าจริงๆเมืองไทยมีไม่กี่หน้านะครับก็คือร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนสุดๆไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหนีไม่พ้นยังไงก็ร้อนนะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการเป็นเจ้าของเราสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อน 0% ที่แบงก์มีนโยบายต่างๆมานะครับเรื่องของการ Buy Now Pay Later ที่ผู้แทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยมี option มาให้แล้วก็ทาง LG เองเราก็มีอีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ Subscription นะครับเราสามารถเป็นเจ้าของเครื่องปรับอากาศได้ง่ายๆที่มาพร้อมกับบริการหลังการขายและ warranty 15 ปีด้วยเช่นเดียวกันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับในการที่จะเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าเจ้าของของเครื่องปรับอากาศได้ง่ายขึ้น สำหรับเรานะครับ LG ในปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าที่ว่าถ้าเป็นนับเป็นตัวเครื่องนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราขายอยู่ประมาณ 118,000 เครื่องในปี 2025 นี้นะครับเราแพลนว่าเราจะขายเพิ่มมากขึ้นอีก 30% นะครับหรือว่ามีเป้าในการขาย 154,000 เครื่องนะครับสำหรับสินค้าในกลุ่มเครื่องปรับอากาศภายในบ้านแล้วเราจะทำได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้ทุกท่านดูว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายในการเติบโตไปที่ 30% ในจำนวนยูนิตได้เนี่ยคือผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เรามาดู line up โดยรวมก่อนนะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะมีสินค้าที่วางจำหน่ายในตลาดทั้งหมดเนี่ย7ซีรีส์ด้วยกันนะครับ โดย 3 ซีรีส์ด้านบนนะครับจะเป็นซีรีส์ที่เข้ามาจำหน่ายในปีนี้ ก็คือเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าเป็น ตัว S1 นะครับหรือตัวที่มี AI Air อยู่นั่นเองนะครับก็จะมี 3 ซีรีส์ด้วยกันนะครับแล้วก็มี 10 รุ่น แล้วก็จะมีซีรีส์ใหม่อีก 1 รุ่นเรื่อง IKR แล้วก็จะมีรุ่นที่เราขายต่อจากปีที่แล้วด้วย ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นมีฟีเจอร์ดีๆอะไรนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกัน LG Dual Cool นะครับแล้วก็มีเขียน remark ไว้ข้างล่างเลยว่า World First Dual Discharge อาจจะไม่ใช่เป็นคำที่ทุกท่านคุ้นเคยมากนะครับคำว่า Dual Discharge ก็คือตัว ช่องปล่อยลมนะครับที่สามารถนะครับปล่อยลมออกมาได้ 2 ทิศทาง หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นเครื่องปรับอากาศโดยทั่วไปเนี่ยก็จะปล่อยลมออกมานะครับจากด้านล่างนะครับ แต่ว่าเครื่องปรับอากาศของ LG รุ่นใหม่ LG Dual Cool AI Air เนี่ยสามารถนะครับปล่อยอากาศได้ 2 ช่องทาง คือปล่อยด้านล่างเหมือนปกติ เหมือนที่เครื่องปรับอากาศที่บ้านทุกท่านใช้กัน หรือนะครับปล่อยอากาศออกมาด้านหน้าของเครื่องได้ด้วย หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะปล่อยออกมาด้านหน้าของเครื่องแล้วดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าการปล่อยมาข้างหน้าของเครื่องแล้วเราเรียกว่าเทคโนโลยี Soft Air เนี่ยคืออะไรกัน แล้วก็โดยทุกท่านนะครับก็จะมีโอกาสได้ไปรับการสาธิตการใช้งานของเครื่องปรับอากาศที่มีอากาศออกมาแบบ Soft Air ด้วย ซึ่งนะครับ LG Dual Cool AI Air เนี่ยมีจุดเด่นด้วยกัน 3 ประการก็คือ 1 นะครับ Perfect Comfort AI Air ก็คือมีระบบ AI ที่ทำให้อากาศเนี่ยสบายที่สุดนะครับ 2 ก็คือเรื่องของ Total Air Care มีอากาศที่สะอาดที่สุดนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือ Smart Energy Saving แอร์เย็นแล้วสบายแล้วนะครับ อากาศสะอาดแล้วยังประหยัดพลังงานด้วย เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละหัวข้อนะครับ เริ่มจาก Perfect AI Air ก่อน ว่า AI เนี่ยเข้ามาอยู่ในเครื่องปรับอากาศได้อย่างไร ทุกคนได้ยินบ่อยๆนะครับ AI อยู่ในนั้น AI อยู่ในนี้ วันนี้ AI มาอยู่ในเครื่องปรับอากาศแล้ว แล้ว AI มาทำอะไรในเครื่องปรับอากาศได้บ้าง เรามาดูกันนะครับ AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยเรานะครับ คือ 1 ปรับเรื่องของอุณหภูมิอัตโนมัติได้ control อุณหภูมิอัตโนมัติได้ 2 คือปรับทิศทางของลมได้นะครับ 3 คือปรับความแรงของลมได้ และ 4 นะครับ ควบคุมปรับความชื้นของอากาศได้ ด้วยระบบ AI โดยที่เราไม่ต้องตั้งเอง ซึ่งปกติเวลาเราควบคุมการใช้งานเครื่องปรับอากาศ เรากดเปิดปุ๊บ เราตั้งอุณหภูมิ เราร้อนขึ้น เราหนาว เราก็ต้องมานั่งปรับใหม่ เรารู้สึกหายใจไม่สะดวก ต้องมีเรื่องของความชื้น เราต้องมาเลือกโหมดใหม่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ LG Dual Cool AI Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจคุณ คุณกดเพียงแค่รีโมทแค่ปุ่มเดียว เครื่องปรับอากาศจะทำงานด้วย AI ให้คุณเลย เรามาดูวิดีโอนี้พร้อมๆกันนะครับ เครื่องปรับอากาศของ LG เนี่ย Dual Cool Air จะมีระบบ Dual Vane คือใบพัดด้านในเนี่ยที่ยาวกว่าปกตินะครับ มี 2 ตัวต่อกันทำให้ส่งอากาศเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับ และเรามีเรื่องของ Direct Air ด้วยคำว่า Direct Air ก็คือสมมุติเราเข้าบ้านนะครับ เราเข้าบ้านไปร้อนๆ ปกติเราก็จะกดปุ่มเปิดแอร์ เสร็จปุ๊บเราร้อนเราทำไงครับ บางบ้านก็บอกว่าเลือก jet mode แรงๆเลยนะครับ บางบ้านก็คือ ปรับอุณหภูมิไปสัก 20 องศาเลยให้มันเย็นๆนะครับ พอเราปรับไปสัก 20 องศาปุ๊บ เมื่อเรารู้สึกนะครับ เย็นแล้วเราก็ต้องไปกดปรับใหม่ แต่ถ้าเราเปิดเครื่องปรับอากาศ LG แล้วกดปุ่ม AI Air ปุ๊บนะครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยจะปล่อยลมเย็น เรียกว่า Direct Air เนี่ยมาที่ตัวเราเลย เพราะเวลาเราต้องการความเย็นสิ่งที่จะทำให้เราเย็นที่สุดก็คือ ปล่อยอากาศมาที่ตัวเรา เพื่อให้เราเย็นเร็วที่สุด เราขับรถมาเหนื่อยๆกลับบ้านมาเหนื่อยๆเปิดประตูบ้านเข้ามาปุ๊บอยากจะเย็นเลย ถ้าเรากดปุ่ม AI Air ไปนั่งที่โซฟาตัวโปรดของเรา อากาศเย็นก็จะวิ่ง Direct Air มาที่ตัวเราเลยนะครับ ผ่าน Dual Vane ที่สามารถส่งลมได้แรง เราก็จะเย็นอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นนะครับ เมื่ออากาศมันเย็นพอแล้วนะครับ อุณหภูมิมันเหมาะสมแล้ว เมื่อเซ็นเซอร์มันเซ็นเซอร์แล้ว เขาก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ อากาศที่ออกมาจากช่องด้านล่างนะครับ ที่เป็น Direct Air มาโดนตัวเราแบบเย็นๆนะครับ เรียกว่า Chilling Cool เนี่ย เปลี่ยนเป็น Soft Air Soft Air นี่แหละครับ คือความพิเศษของเครื่องปรับอากาศ LG AI Air ในปีนี้
เดี๋ยววันนี้
เพราะ
จบ
เราจะปิด
แล้วจะตอนท้ายจะม
บานพับด้านล่างนะครับเราจะปิดบานพับด้านล่างลงนะครับ
ี เจฟชาร์เตอร์นะครับ
ตามรูปนี้เลย และปล่อยลมเย็นออกมาทางด้านหน้า วิ่งไปบนเพดานนะครับ อากาศเย็นเนี่ยยังอยู่ในห้อง แต่ลมเย็นๆมันจะไม่ปะทะตัวเราโดยตรง เราก็จะได้อากาศที่สบาย เรียกว่า Soft Air นะครับ ดังนั้นเนี่ยแค่เรากดปุ่ม AI Air ปุ่มเดียว เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติตามลักษณะของอุณหภูมิในห้องนะครับ รวมถึงความชื้นด้วย ความชื้นที่เหมาะสมของเรานะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 55-60 นะครับ ความชื้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเลือกโหมด AI Air เขาก็จะปรับความชื้นให้เหมาะสมด้วย โดยที่อุณหภูมิของแอร์เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เรื่องของ Total Air Care เมื่อกี้ AI ช่วยเรื่องความเย็นความสบายแล้ว Total Air Care คืออากาศที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศเนี่ยต้องสะอาดนะครับ โดยเฉพาะหลังจากเราผ่านโควิดกันมา เราก็มักจะพูดว่าเฮ้ยซื้อแอร์เนี่ยต้องช่วยเรื่องของ hygiene นะ เรื่องของความสะอาดด้วย แน่นอนครับ LG เราให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาดแน่นอนนะครับ ก็คือเรื่องของ All Cleaning All Cleaning เป็นฟังก์ชันใหม่ของเรานะครับ ที่เราสามารถ ทำให้แอร์เนี่ยกลายเป็นน้ำแข็ง นะครับทำให้แอร์กลายเป็นน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ เราละลายน้ำแข็งออกมานะครับ แล้วเมื่อน้ำแข็งละลายออกมาเนี่ยเขาก็จะชะล้างแบคทีเรียเชื้อโรคความสกปรกต่างๆออกมานะครับแล้วเราก็จะมีการเป่าให้เย็น ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวภายในเครื่องปรับอากาศเนี่ยสะอาดอยู่เสมอนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของความสะอาดแล้วนะครับ เรื่องของการใช้พลังงานก็สำคัญด้วย ปีนี้เราอัปเกรด Kilowatt Manager นะครับจากปีที่แล้วมานะครับกลายเป็น AI Kilowatt Manager เราสามารถนะครับที่จะระบุค่าไฟ ที่เราต้องการใช้ต่อเดือนของเครื่องปรับอากาศที่เราใช้อยู่ได้ โดยเราจะมีอ้างอิงอดีตให้ แต่ถ้าท่านซื้อเครื่องใหม่เราก็จะมีบอกว่าปกติถ้าใช้วันละ 8 ชั่วโมง เปิดความเย็น 25 องศาจะใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าท่านอยากจะใช้น้อยกว่านี้ เราเซตได้นะครับว่า 1 เดือน ฉันอยากจะใช้ค่าแอร์ตัวนี้เพียงแค่ 500 บาท เครื่องปรับอากาศก็จะเซตนะครับความเย็นพัดลมแอร์ทุกอย่างอัตโนมัติ เพื่อให้สามารถนะครับใช้งานแล้วเสียค่าไฟไม่เกินที่เราตั้งใจไว้ โดยเราต้องเซตเรื่องของวันที่เรื่องของวันที่จะใช้และชั่วโมงที่จะใช้ต่อวันด้วย ซึ่งก็เป็นการช่วยให้เรานะครับสามารถควบคุมการใช้งาน แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้ นอกเหนือจากนั้นอีกฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือ Window Open Detection มันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ครับ เปิดแอร์บางครั้งลืมเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ หรือลืมเปิดประตูทิ้งไว้ มันจะทำให้เราเสียค่าไฟเพิ่มขึ้น พอห้องมันร้อนนะครับพอห้องมันร้อนเครื่องปรับอากาศก็พยายามทำตัวเองให้เย็นทำตัวเองให้เย็นเท่าไหร่มันก็ไม่เย็นครับ แต่มันจะยิ่งกินไฟ แต่เรามีเซ็นเซอร์ที่ดูได้ว่าประตูลืมเปิดไว้ไหมหน้าต่างลืมเปิดไว้ไหม ถ้าเห็นอุณหภูมิในห้องปรับไปอย่างรวดเร็วปุ๊บ ตัวเครื่องปรับอากาศเนี่ยเขาก็จะลดการทำงานนะครับ และถ้าเกิดเราลืมขนาดว่าออกจากบ้านไปแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ หรือเราออกจากห้องไปแล้วลืมเปิดประตูทิ้งไว้แล้วเปิดแอร์ไว้ด้วยเนี่ยภายใน 2 ชั่วโมงเครื่องก็จะปิดอัตโนมัติเลย ก็จะทำให้เราช่วย save ค่าไฟได้ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูสรุปนะครับว่า ทุกๆ Key Feature ที่ผมพูดมาบวกกับ Key แล้วกับฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยที่อยู่ใน LG Dual Cool AI Air เนี่ยที่จะทำให้นะครับเครื่องปรับอากาศที่ถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเขารู้ใจคุณทุกอย่างและทำให้อากาศมันเย็นได้เป็นอย่างไรกัน เชิญรับชมรับฟังพร้อมกันครับ โลโก้ AI เลยจะไม่ได้โชว์เป็นอุณหภูมิแล้วว่ากี่องศา เรากดปุ่ม AI ปุ๊บเริ่มมาลมแรงลมเย็นนะครับ เปิดมาตรงตัวเราเลย เพื่อให้ได้ความเย็นที่เย็นที่สุดนะครับ จะสดชื่นได้อย่างรวดเร็ว แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ปรับทิศทางลมให้กลายเป็น soft air เพื่อไม่ให้แอร์มาโดนตัวเราโดยตรง เราจะได้อากาศที่สบายขึ้นนะครับ และยังมีฟังก์ชัน ThinQ นะครับ ในการที่จะสามารถเจาะจงระบุที่ได้ด้วยว่าเรานั่งอยู่ตรงไหน เรานอนอยู่ตรงไหนเป็นประจำด้วย เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น ในการใช้งานฟังก์ชัน AI และความแตกต่างเรื่องความชื้นครับเรา control ความชื้นและอุณหภูมิได้พร้อมกัน ไม่ต้องกลัวว่าปรับเรื่องความชื้นแล้วอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลง รวมถึงเรามี AI ที่ช่วยเรื่องของการเป็น Sleep Mode ด้วย จดจำว่าเวลาเรานอนเราปรับแอร์ยังไง หลังจากนั้นเราไม่ต้องมานั่งปรับเองอีกเลย รวมถึงเรื่องของเสียงนะครับ ที่มีเสียงที่เบาทำให้นอนหลับได้อย่างสบาย และเรื่อง Energy Saving เรามี Proactive นะครับที่เราสามารถกด Control เองก็ได้ หรือมีฟังก์ชัน Window Detection ที่สามารถรู้ได้ว่าเราลืมเปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้หรือเปล่า เพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานมากจนเกินไป และมี AI Kilowatt Manager นะครับที่สามารถช่วยให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายรายเดือนของเครื่องปรับอากาศได้ด้วย ในของเรื่องของความสะอาดเรื่องของ hygiene นะครับ เรามีการกรองนะครับผ่านตัวฟิลเตอร์นะครับมากถึง 5 ขั้นตอนด้วยกัน กรองสิ่งที่เรากลัวกันได้ PM70 นะครับ เรามีฟิลเตอร์อยู่กว่าถึงแผ่นกรอง PM 2.5 นะครับ เรามีการปล่อยประจุ Plasmaster Ionizer ถึง 8 ล้านตัวออกมา เพื่อดักจับเชื้อโรคที่ลอยอยู่ในอากาศด้วยเช่นเดียวกัน และอย่างฟังก์ชันที่ผมเรียนไปนะครับ มี Auto Clean นะครับที่จะสามารถทำให้เกิดการกลายเป็นน้ำแข็งละลายออกมา แล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วย และทั้งหมดนะครับคือความอัจฉริยะของเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ของเรา LG Dual Cool AI Air นั่นเองครับขอบคุณมากครับ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ ปีนี้ LG เราเอาจริงนะครับในเรื่องของการโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เราได้คุณเจฟ ซาเตอร์นะครับเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในสื่อโฆษณาต่างๆของเรา วันนี้นะครับจะเป็นวันแรกที่เราออก TVC นะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกเหมือนกันที่บิลบอร์ดต่างๆในกรุงเทพมหานครหลายๆท่านถ้ามาที่ตรงบริเวณวันแบงคอกมาที่ริทซ์คาร์ลตันเนี่ยก็น่าจะเห็นป้ายโฆษณาตามสี่แยกต่างๆที่เริ่มขึ้นเป็นโฆษณาของ LG นะครับ แล้วก็ที่หัวเมืองต่างจังหวัดอีก 10 หัวเมืองใหญ่ เราซื้อคัทเอาท์บิลบอร์ดขนาดใหญ่ไว้เลย ซึ่งเป็นบิลบอร์ดแบบภาพนิ่ง เพื่อให้ลูกค้านะครับในต่างจังหวัดได้เห็นโฆษณาของ LG ตลอดเวลา สื่อออนไลน์ต่างๆ วันนี้เราจะปล่อยมากมายนะเพื่อให้เห็นนะครับว่าเรามีเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ออกมา เรามีพรีเซนเตอร์ท่านใหม่ออกมานะครับ แล้วเราก็ปล่อยในเวลาที่หน้าร้อนกำลังจะมาพอดีนะครับ แล้วเราก็จะมีนะครับการทำกิจกรรมเกี่ยวกับส่งเสริมการขายที่หน้าร้านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ ทำช็อปใหม่เอา POP ใหม่ๆที่มีรูปคุณเจฟไปลงที่หน้าร้านด้วยแล้วก็โปรโมชั่นส่งเสริมการขายมากมายรวมถึงเราทำกิจกรรมการตลาดกับกลุ่มช่างแอร์นะครับซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าเครื่องปรับอากาศเนี่ยในการที่เขาจะติดแอร์สักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราทำอย่างครบวงจรเลยแล้วก็หวังว่านะครับทุกท่านก็จะได้เห็นสื่อต่างๆของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่2นะครับหลังจากที่เราจบเรื่องของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านไปแล้วก็จะเป็นตัว Light Commercial Air Conditioner จริงๆเขาบอกว่าเอ๊ะ แอร์ระบบเหรอสมัยก่อนเขาชอบเรียกกันอย่างนี้นะครับบางคนก็บอกเรียกแอร์ระบบแอร์เชิงพาณิชย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเครื่องปรับอากาศอีกประเภทหนึ่งที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า cover BTU ที่มากกว่าติดในห้องที่ใหญ่กว่าได้แล้วก็มีดีไซน์ที่หลากหลายกว่านะครับแอร์บ้านเนี่ยมันคือแอร์ที่เราติดกับผนังเห็นเครื่องชัดเจนแต่พอเป็นแอร์ ที่เป็น Light Commercial Air Conditioner เนี่ยมันมีวิธีการติดที่แตกต่างกันแล้วก็มีไฟที่แตกต่างกันนะครับ ผมให้ดูชาร์ตตรงนี้ได้อย่างของ LG เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของ Commercial Air Conditioner เนี่ยอยู่ทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เป็น round cassette เป็นกลมๆนะครับอันนี้เหมาะกับติดกันตามคาเฟ่นะครับหรือว่าอยากแต่งบ้านสไตล์ loft นะครับมี one way ที่สามารถติดตามห้องนอนได้นะครับหรือห้องนั่งเล่นถ้าไม่อยากไปโชว์แอร์บนผนังอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีนะครับมี 4 way ที่เราอาจจะคุ้นตากันเวลาเป็นแอร์ระบบแอร์ใหญ่นะครับก็จะสามารถติดในห้องประชุมใหญ่ๆห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับห้องเรียนเอ่ยนะครับหรือว่าเป็นที่เป็น convertible คือติดห้องใหญ่ๆแล้วเป็นร้านอาหารแล้วการยิงไกลๆหรือถ้าอยากแบบโอป้าสไตล์เกาหลีเนี่ยคือแอร์ตั้งพื้นที่คนเกาหลีชอบมากแอร์ตั้งพื้นนะครับแล้วก็มีแอร์ที่เป็น duct ที่ไว้ใช้สำหรับพวกหอพักหรือตัวโรงแรมด้วยซึ่ง BTU ที่เรามีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 12,000 BTU ไปจนถึง 200,000 BTU เลยนะครับก็มีความหลากหลายให้เลือกมีเบอร์ 5 ที่มี 1 ดาว 2 ดาวนะครับให้เลือกด้วยนะครับก็มี option หลากหลายมากๆนะครับสำหรับตัวสินค้า Light Commercial Air Conditioner นะครับที่สามารถนำมาใช้งานตามบ้านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆที่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นที่บ้านก็ติดแอร์แบบนี้แล้วนะครับหรือว่าร้านอาหารด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถามว่าข้อดีนะครับหลักๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนเนี่ยแอร์ระบบจะเน้นแค่ได้ว่าเปิดตัวใหญ่ๆเปิดแล้วเย็นนะครับเปิดเย็นเร็วแต่ตอนนี้พัฒนาเพิ่มขึ้นมามีฟังก์ชันที่ทำให้ชีวิตเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับมี ThinQ มาอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยเวลา set up ระบบต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปวุ่นวายระบบยากยากมากๆแล้วนะครับเราสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการ control เหมือนแอร์บ้านก็สามารถทำได้ แล้วก็เราจะได้ return กลับมาเร็วเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการประหยัดไฟนะครับยิ่งใช้ในเชิงแบบอุตสาหกรรมด้วยเชิงพาณิชย์ด้วยเปิดเยอะๆด้วยหรือเป็นบ้านที่เปิดทั้งวันเนี่ยมันก็จะคืนทุนได้เร็วกว่านะครับแล้วก็เรื่องของระบบฟอกอากาศตัวเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์ของเราก็มีระบบฟอกอากาศอยู่ในตัวด้วยนะครับดีไซน์นะครับเดี๋ยวทุกท่านคงได้ไปสัมผัสใกล้ๆกันอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็น 4 way 1 way round cassette นะครับเราก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามที่ทำให้ห้องของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องในรูปแบบไหนเนี่ยสวยงามมากขึ้นนะครับน้ำยาทั้งหมดเราใช้ R32 นะครับแล้วก็ตัว คอมเพรสเซอร์ของเรานะครับหรือตัวคอยล์ร้อนของเราเนี่ยนะครับก็มีการเคลือบสารโกลฟิกไว้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีปัญหาสามารถใช้งานได้อย่างยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนในส่วนของตัว Light Commercial Air Conditioner เดี๋ยวผมมีวิดีโอสรุปให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์ของเราเนี่ยนะครับมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับไปดูวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยครับ ใช้พลังงานตามที่ใช้จริงๆ ไม่ได้ปล่อยเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเสียพลังงานโดยใช้เหตุนะครับ แล้วมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งเรื่องของความร้อนนะครับและเรื่องของความชื้นด้วย และสามารถ control ทั้งคู่ได้แยกกัน ทั้งร้อนๆกลางทะเลทรายเกิน 45 องศาก็ยังทำงานได้ เรื่องของเสียงเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ เสียงเราเบามากนะครับต่ำกว่า 18 เดซิเบล คอยล์ร้อนเรามีสารเคลือบนะครับกันการสึกกร่อนไม่ว่าจะอยู่ริมทะเลใกล้ทะเลมีน้ำทะเลมาเกาะก็ยังอายุยืนยาว สามารถควบคุมได้ด้วยแอปพลิเคชัน ThinQ นะครับอยู่นอกบ้านก็ควบคุมได้ หรือว่าจะ sync เครื่องปรับอากาศเข้าด้วยกันหลาย ๆ เครื่องถ้าเรามีนะครับก็สามารถควบคุมได้ เช็คการใช้งานของค่าฟงค่าไฟได้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็น controller ที่แบบติดอยู่ที่ผนังในการควบคุมก็สามารถทำได้ เชื่อมต่อเครื่องปรับอากาศมากกว่า 1 ตัวจะใช้ controller เดียวก็ได้นะครับ เราทำให้คุณสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นได้ในทุกที่นะครับ ด้วย LG นะครับตัว Commercial Air Conditioner นะครับหรือว่า Light Commercial Air Conditioner นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้สำหรับผู้บริโภคที่อยากจะติดแอร์ที่บ้านนะครับ แต่ว่าอยากได้ option ใหม่ๆและผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะครับที่เรานำมาเสนอในวันนี้ แล้วก็จะมีคุณเจฟเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันก็คือตัวผลิตภัณฑ์ฟอกอากาศนะครับ ทุกท่านน่าจะทราบกันดีแล้ว LG เปิดตัวผลิตภัณฑ์ฟอกอากาศมานานพอสมควรในรุ่นที่เป็น 360 องศานะครับ แล้วก็พัฒนารุ่นใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ งั้นถ้าเป็นซีรีส์ในกลุ่มของตัวที่เรียกว่า 360 ซีรีส์เนี่ย เราก็จะมีรุ่นที่เป็น Puricare Pet นะครับที่สามารถใช้กับสัตว์เลี้ยงได้ ใช้กับคนที่รักสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ที่แรงสามารถใช้งานร่วมกับสัตว์ได้นะครับ เรามีรุ่นที่ขายดีนะครับ ก็คือรุ่น LG Puricare Kids นะตามชื่อเลยก็จะขายดีมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่ affordable นะครับ แล้วก็มีกลุ่มของ Aero Series นะครับที่เน้นดีไซน์ ทั้งตัวที่เป็นพัดลมฟอกอากาศนะครับ ตัว Aero Tower นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นพัดลมตัวฟอกอากาศที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เรียกว่า Aero Furniture และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ LG ก็ครองตลาดถึงครึ่งหนึ่งของตลาดมากกว่า 40% ก็คือตัวเครื่องลดความชื้นนะครับ LG Puricare Dehumidifier ด้วย ก็เรียกได้ว่านะครับถ้าเราจะใช้งานเครื่องปรับอากาศ พร้อมเครื่องฟอกอากาศ รวมถึงเครื่องลดความชื้นด้วยในตัวเนี่ยอากาศในห้องของท่านเนี่ยก็จะ perfect สมบูรณ์ที่สุดนะครับ และเร็วๆนี้จะได้เห็นนะครับเครื่อง ฟอกอากาศรุ่นใหม่ของ LG เนี่ยเข้ามาที่ตลาดด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งอดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาสู่ตลาดในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นเงาๆไว้ก่อน แล้วก็มาปิดท้ายกันนะครับด้วยวิดีโอของตัวเครื่องฟอกอากาศที่เป็น Puricare Pet นะครับว่า เราอยู่ร่วมกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านได้สนุกมากขึ้น ได้สุขภาพดีด้วยกันทั้งคู่ได้เนี่ยด้วย LG นะครับ Puricare Pet ได้เชิญชมครับ
บางทีความน่ารักอาจมาพร้อมปัญหาที่ดูไม่เล็ก LG Puricare 360 Alpha Pet หมดปัญหาไรขนสัตว์และกลิ่นไม่พึงประสงค์ LG Puricare 360 Alpha Pet Pet Lover More Lover.
ไม่ได้มีไว้ให้สัตว์ใช้อย่างเดียว คนที่รักสัตว์ก็ใช้ด้วยได้นะครับ และก่อนที่ผมจะลงเวทีไปรอบนี้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีการเปิดตัว brand ambassador คนใหม่นะครับ หลายๆท่านคงรอว่าเมื่อไหร่ผมจะลงไปนะ เพราะว่าน่าจะรอ